สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะอัปเดตหน้างานเช้านี้ของช่างเทอดนะคะ มื้อนี้ก็มีน้องดำนะคะ น้องดำมาช่วยงานค่ะมื้อนี้ ว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าจะสมคำ ที่ช่างเทอดพูดไหมว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ หน้างานก็เริ่มจาก ช่างเทอดก็เชื่อมเหล็กแหลมนะคะ เชื่อมเหล็กแหลม ส่วนน้องดำก็ยิงสกรูนะคะ ยิงสกรูยึด ตะข่ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือยึดเรียบร้อยแล้วนะคะ ยึดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ช่างเทอดก็จะไล่เชื่อม เหล็กแหลมนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตรงที่ช่างเทอดเชื่อมมาก่อนนะคะ วันนี้ก็น่าจะลุยเชื่อมเหล็กแหลมเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยว ให้ช่างเทอดเชื่อมเสร็จก่อนแล้วน้องตั้นก็จะได้เก็บสี ตามหลังช่างเทอดเลยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ มีแดดอ่อนๆนะคะแดดอ่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานของช่างเทอดกับน้องดำนะคะมื้อนี้ก็น้องคิงก็อยู่อีกนะคะ นี่ค่ะช่างเทอดก็ ไล่เชื่อม วันนี้ลุยงานแต่เช้าเลยเนาะค่ะ ค่ะเราก็มาชมบรรยากาศหน้างานค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องดำก็ไล่ยิงสกรูไล่ยิงสกรูใกล้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ เชื่อมยึดด้านบนแล้วก็ด้านล่างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะก็เหลือแค่ยิงสกรูยึดตรงกลางเนาะค่ะยึดตรงกลาง อันนี้ก็ไล่เชื่อมตรงนี้เสร็จก็ จะไปเก็บสีนะคะ เก็บสีทาสีด้านหน้านะคะนะก็เหลือทาสีรั้วด้านหน้าเนาะ ค่ะทาสีรั้วด้านหน้าก็จะให้ <laughs> ช่างเทอดจัดการทา เองเลยเนาะค่ะ ให้ช่างใหญ่ทาเองเลย ส่วนน้องตั้นก็จะเก็บสี ตรงที่รอยเชื่อมที่ช่างเทอดเชื่อมไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องตั้นช่างเทอด ขอบพระคุณมากค่ะ